ตามอยู่ครับติดตามอยู่แล้วก็เป็นแบรนด์ที่ผมชื่นชอบอยู่แล้ว
ซึ่งปีนี้ก็คือมาร่วมชม
ใช่ร่วมชมครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีเดินทั้งวันเลยใช่ใช่ใช่
อ๋อมีเดินด้วย
ใช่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  Club Friday
สำหรับ พี่เอมเนี่ยการใช้ชีวิตในต่างประเทศมาก่อนแล้วก็พอได้มาเจอแฟชั่นของไทยเนี่ยคิดว่ามันมีความแตกต่างกันมากไหม
โอ้โหผมว่านะแฟชั่นเป็นหนึ่ง วงการหนึ่งโลกที่แบบมันเชื่อมกัน พอสมควรนะ เพราะว่าแฟชั่นทุกประเทศมันจะมีความแบบหักมุมอ่ะมันมีความคิดแบบแปลกใหม่ มันจะไม่ตามเทรนด์อยู่แล้วมันจะไม่ตามสังคมอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วมันจะทุกอย่างทุกโชว์ทุกแบรนด์ไม่ใช่ไม่ต้องดูจากประเทศเลยคือดูจากแต่ละแบรนด์มันก็แบบเหมือนคนละโลกกันอยู่แล้ว
คือแต่ละแบรนด์ของตัวเองเอกลักษณ์
ใช่มันใช่ครับมันไม่ได้ตาม ประเทศขนาดนั้นสำหรับผม
แล้วอย่างตัวเองเองอะค่ะคิดว่าตัวเองแบบเป็นสายแฟชั่นขนาดไหนอะไรเงี้ยหรือว่าเราแต่งแบบ casual ธรรมดา
สายแฟชั่นครับ ผมพูดมาตลอดว่า ความแต่งตัวแฟชั่นแบบความแต่งตัว casual ก็เป็นถือว่าเป็นแฟชั่นเหมือนกันนะ ยังไงก็ถ้าเกิดคุณใส่อะไรคือนั่นคือแฟชั่นของคุณ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้อินขนาดนั้นแบบในการแบบแต่งตัวให้แบบอลังการให้แต่ว่านั่นไม่ใช่แฟชั่น การแฟชั่นโชว์ของผมก็คือการเลือกชุดถือว่าก็อินในระดับหนึ่ง
ก็ตามแบบตามกาลเทศะ
ใช่ ใช่ใช่มันไม่เรียบง่ายก็ได้ใส่สบายก็ได้
แล้วพูดถึงความเป็นแฟชั่นในตัวเราเราแต่งตัวประมาณไหนโดยปกติแล้ว
ก็เป็นคนที่โอเคเมื่อก่อนกางเกงกีฬาเสื้อกีฬาอะไรก็ได้ที่สบายทำให้ไม่ร้อนเพราะผมเป็นคนที่แบบเหงื่อแตกง่ายมากถ้าเกิดอยู่นานพอก็น่าจะเห็นนะครับ <laughs> แต่ว่า ถือว่าเรียบง่ายสไตล์ cool ๆเท่ๆ street ถือว่าเป็นแนว street ชุดนี้เหรอ
ฝากแบรนด์เลย
ชุดนี้คือชุดจาก Leisure Project ทั้งหมดเลยครับเป็นเสื้อ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ผมชอบมากเป็นแนวแบบ overcoat แบบยาวๆใช่ overcoat ซึ่งอาจจะไม่ได้มีโอกาสใส่มากในประเทศแบบประเทศไทย
ใช่
<laughs> เพราะมันร้อนแต่ว่าขนาดร้อนนะอันนี้คือ Leisure เขาทำชุดแบบสบายมาก สบายจริงๆแล้วขยับได้ง่ายจริงๆแล้วเป็นแบบชุดที่ผมเห็นในตัวละครใส่เยอะมากตัวละครโดยเฉพาะพวกแบบ K-drama เกาหลีอะครับ ถือว่าเป็นชุดที่เท่มากมีเสน่ห์
แล้วเราชอบไหมในลุค
ชอบมากชอบโอเวอร์โค้ทมากที่สุดต่อเสื้อข้างในก็สบายนะ ตัวส่วนตัวชอบสไตล์นี้มาก อยากอยู่ในประเทศที่แบบมีโอกาสได้ใส่บ่อยๆ
ได้ใส่จริง
เออได้ใส่ทุกวันอ่ะเออ
อ่ะขอฝากงานวัน ฝากแบรนด์แล้วก็เดี๋ยวมีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งครับ
ใช่ครับได้ครับก็ฝาก Leisure Project ด้วยนะครับที่ผมได้ทุกคนได้อาจจะได้ชมแบรนด์ที่ ชุดที่สไตล์เป็นแนวแต่ว่าเป็นชุดที่ใส่ง่ายเป็น casual แบบ ไม่ใช่ street แต่แนวแบบ beach หน่อยครับแล้วพรุ่งนี้ฝากตามผมด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดินแบบกับ Club Friday พรุ่งนี้ใช่ แล้วก็ ผลงานที่กำลังจะมาก็มีละครที่กำลัง pre-production อยู่แล้วก็ฝากติดตาม ผมทางโซเชียลที่จะอัปเดตต่อไป
ยังไม่จบนะยังไม่
แค่นั้นนะ
เดี๋ยวไปจบนะ
ครับ
พูดถึงผลงานก่อนผลงานที่ผ่านมาซีรีส์
โอเค
Nine Years of You
ครับ
ก็คือจบไปแล้ว
ครับผม
กระแสตอบรับสำหรับเราโอเคไหม
โอเคเลยครับโอเคเลยโอเคเป็นกระแสที่ดีและคนก็ชื่นชอบนะผมก็โอเค คอมเมนต์ที่ให้ ปรับปรุงผมก็โอเค happy กับตรงนั้น ใช่
ซึ่งก็ตอนจบก็ไม่ต้องเผาตึงกัน
ไม่ต้องเกือบ
เกือบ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 
เกือบเกือบใกล้มากเป็นซีรีส์ที่ลึกมากเป็นดราม่าที่ลึกจริงๆซึ่งมันทำให้ผมแบบโอเคเข้าใจ เรื่องการแสดงได้เยอะขึ้นมากเพราะมันต้องเล่นหลายแบบมากต้องหลายเรื่องราวหลายอารมณ์มากเราต้องไปให้สุดเลยทุกอารมณ์ เป็นบทเรียนที่ดีมากสำหรับเรื่องแรก
เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีอีกเรื่องหนึ่งกำลังถ่ายทำเป็นแนวไหนอะไรยังไงแบบ spoil ได้ไหม
ใช่อันนี้ พูดไม่ได้เลยครับแต่ว่าอยู่แค่นี่ผู้จัดการเราอยู่เราผมต้องส่งซิกก่อน
มีเซ็นสัญญาอะไรอย่างงี้ไหมโดนปรับอะไรอย่างงี้
อยู่ ไม่มีก็เราไม่โดนปรับนะผมก็บอกได้นี่พูดได้นี่ใช่ป่ะไม่โดนปรับ
เออโดนปรับหรือเปล่า
เอางี้มันต่างจากเดิมไหมมันต่างจากเดิม
ไม่แบบ character อะไรอย่างงี้
ต่างจากเดิมแน่นอนครับ
มากไหม
เรื่องราวนี้ต่างจากเรื่องแรกแน่นอนแต่ว่าผมตื่นเต้นมากที่จะเล่นเรื่องแบบนี้ตัวละครแบบนี้แค่นี้ครับเราพูดได้ว่าเราตื่นเต้นแล้วอยากลองแนวนี้มาสักพักแล้วครับ
ซึ่งถ้านอกจากละครแล้วเนี่ยเรามีมองแบบผลงานด้านอื่นอีกไหม
ก็สนใจในทุก องค์กรแบบทุกแนวอะครับจริงๆถ้าเกิดขอให้ได้ลองและได้ทุ่มเทกับมันจริงๆ
อย่างถ้าเป็นร้องเพลงหรือการเต้นอะไรอย่างนี้
นี่ผมถูกทักมาตั้งแต่เข้าวงการแล้วจริงๆ ก็ พูดได้ว่ากำลังพัฒนา skill ตัวเองอยู่เหมือนกัน
เราอาจจะได้มีแบบว่าเห็นแบบเป็น challenge ก่อนเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ ฝากติดตามต่อไปครับ
MV พูดถึง MV ล่าสุด
อ่า What's going on ของพีพี
เป็นยังไงบ้างเล่าแบบบรรยากาศ
บรรยากาศกองดีมากเพราะว่าพีพีเป็นคนที่ขี้เล่นมากกวนมากละลายพฤติกรรมได้ดีมากอย่างธรรมชาติมาก เขาเป็นคนที่น่ารักมากจริงๆแล้วไม่ได้ทำให้ผมแบบไม่กลัวไม่เกรงไม่อะไรเลย
แต่เขาแบบไปทุกรายการแต่เขาพูดถึงเราทุกเกือบทุกรายการที่เขาออกนะแบบพระเอก MV เขาแบบหล่อมาก
จริงเหรอ เขาพูดว่าอะไร เขาก็พูดไปอย่างนั้นแหละเขาพูดไปเรื่อยเขาพูดไปเรื่อยเก่งมากเป็น skill ที่ผมอยากได้มันเป็น skill ที่ผมอยากได้จากเขาจริงๆ คือผมเห็นเขาสัมภาษณ์แล้วผมแบบโอ้ไม่ต้องตอบโดยตรงก็ได้นี่หนาก็ไปนู่นนี่นี่ผมก็ต้องแบบ
ใช่คนไทยไงคนไทย
ใช่คนไหนพูดไปเรื่อย
เลย
ใช่ใช่ใช่ เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้จากเขาแล้วก็พยายามคือ มันไม่ใช่ตัวผมแต่ผมจะพยายามต่อไปครับ
ไม่แล้วพอได้ร่วมงานกับพีพีอะไรเงี้ยเราอยากจะลองแบบซีรีส์วาย
ผมไม่ติดผมไม่เห็นมันเป็นสิ่งที่แยกจากละครปกติด้วยซ้ำมันก็แค่อยู่ที่เรื่องราวอยู่ที่บทแค่นั้นเลย
คือเราไม่อยู่ที่ว่าบทบาท
ใช่ซีรีส์วายก็คือซีรีส์อีกอันหนึ่งมันไม่มีขอบสำหรับผมอะครับนี่คือวิธีที่ผมมอง ไม่ติด
เนี่ยเราฝากได้เลยว่าแบบผู้จัดท่านไหนสนใจมีบทอะไรแนะนำแบบ
ใช่ครับผมเปิดกับทุกบททุกโอกาสแต่แค่ขอให้เป็นเรื่องราวที่ดีเป็นตัวละครที่มีเหตุผลอะไรแบบนี้ ครับ
ให้
สุดท้ายฝากผลงานอีกสักรอบนึง
ได้ครับก็ฝากไม่ได้เพราะว่าพูดไม่ได้เรื่องผลงาน
เอาฝากติดตามก็ได้ฝากติดตาม
พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้แต่ว่าก็ฝากติดตามทางโซเชียลด้วยครับเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่องราวทุกอย่างทาง IG และ TikTok @aimkhu ครับ AIMKU ขอบคุณมากครับครับ